วันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องอะไรเลยอ่านพร้อมกัน1 2 3
การเปรียบเทียบเศษส่วนครับ
เปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ
การเปรียบเทียบเศษส่วนคำว่าเปรียบเทียบ มันจะต้องมีอะไรครับเครื่องหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องลูก
เท่ากับค่ะ
กว่า
ไม่ใช่
น้อยกว่า
น้อยกว่าค่ะ
หรือเท่ากับ
ครับ
ทีนี้ครับเวลา
อืม
ครูสอนครูมักจะไม่ให้นักเรียนบอกว่าอันนี้มันมากกว่านะมันน้อยกว่านะเครื่องหมายมันต้องหันไปทางไหนทางไหน หนูไม่ต้องไปจำว่ามันควรจะหันไปทางไหนครับหนูจำแค่นี้พอหรอก
ที่ไหนอ่ะ ไหนคุณไหนไม่มองไม่เห็น
วิธีการก็คือ หลักการจำของครูครับสมมติมี
อธิบายให้เราหน่อย
สอน เทียบกัน อันไหนมากกว่าครับ อันไหนมากกว่าให้อ้าปากไปทางนั้น
เอาผักทั้งตูด
ถ้าอันไหนน้อยก็หันตูดให้มัน
14กับ26อ้าปากไปทางไหนลูก26ไม่ต้องจำว่าอันนี้เครื่องหมายมากกว่าครูอันนี้เครื่องหมายมากน้อยกว่าครูไม่ต้องจำ
ใช่ถ้าอันไหน
ไม่ต้อง
มากหมายถึงว่ามันอ้าปากละ
อ้าปากไปหาทางนั้นง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าเนอะ ดูแล้วมันง่ายกว่าเยอะเลยต้องมาจำอันนี้เครื่องหมายมากกว่าอันนี้เครื่องหมายน้อยกว่าไม่ต้องครับ หนูจำแค่ว่า จำนวนไหนมากกว่าอ้าปากไปหาจำนวนนั้น ใช่ไหม12กับ12มันไม่หันไปทางไหนเลย มันมาอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เลื่อนมาตรงกลางตรงๆอันนี้ก็อยู่มาตรงๆเท่ากัน ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับเป็นคนเทาๆ โอเคครับ มาดูพร้อมกันตั้งใจลูก เปรียบเทียบ นะครับเขาบอกว่าลุงพลไม่ใช่ลุงพูน แบ่งที่ดินคิดเป็น4ส่วนมีที่ดินอยู่1แปลงแบ่งออกเป็น4ส่วน
คน
นะครับลุงพูนมีที่ดินอยู่1แปลง
เป็นผล
แบ่งออกเป็น4ส่วน เท่ากันหรือเปล่าไม่รู้แต่แบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนที่1ปลูกข้าว
เป็นสาม
ส่วน10แล้วก็ ปลูกพืชสวน เศษ30ส่วน
30
100
100
ขุดบ่อเลี้ยงปลา
75 ส่วน 50ครับ
50
สร้างที่อยู่อาศัย
สร้างที่อยู่อาศัยเศษ10ส่วน100
ร้อย เหมือนที่
เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่แปลงแบบนี้นะครับเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเราว่าแบ่งเท่าๆกันถูกไหม สถานการณ์ไม่ได้บอกว่าแบ่งเท่าๆกันนะครับแต่บอกว่า ปลูกข้าวเนี่ยเศษ3ส่วน10ของพื้นที่มีเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับปลูกพืชสวนเนี่ยเศษ30ส่วน100ขุดบ่อเลี้ยงปลาเศษ15
15 ส่วน 30
ห้าส่วน
50และก็สร้างที่อยู่อาศัยเศษ10ส่วน100 นะครับเราก็
10 ส่วนร้อย
ไอ้เรื่องของขวัญจะเป็นของ
มาช้า
ไม่
ทีนี้ครับคำถามเขาถามว่า แบ่งพื้นที่ทำสวนปลูกพืชไร่และไม้ยืนต้นมากกว่าหรือน้อยกว่า สร้างที่อยู่อาศัยอันนี้อันไหนกับอันไหนเทียบกันหรอ
ยืนต้นลูก
ไม้ยืนต้น
นี้ใช่ไหม
กับ เรา30ส่วนร้อยกับ10ส่วนร้อย
นี่ใช่ไหมที่เขาจะเทียบกันที่เขาจะมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูครับ
ใช่ ไม้ยืนต้นกับ พื้นที่ปลูกอาจูไป
ปลูกไม้ยืนต้นมากกว่า
เขาบอกว่า เศษ30ส่วน100และเศษ10ส่วน100มีตัวส่วนเท่ากัน จึงเปรียบเทียบตัวเศษ เพราะนั้นเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าขั้นตอนที่หนึ่งเวลาเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนครับเราต้องดูว่าตัวส่วนมันเท่ากันหรือยัง ในกรณีนี้เท่ากันไหมลูก
Cosa la
เท่ากันไหมครับตัวส่วน เท่ากันไหมลูก
ค่ะเท่ากัน
เท่าค่ะ
ตัวส่วนมันเท่ากัน
ไม่ได้จากพระอย่างเดียวนะเขาไปดูในของ
เพราะนั้น เปรียบเทียบตัวเศษก็คือ30กับ10
ชอบนะหนูบอกนี้วันนี้
30 กับ 10
เดี๋ยว
30นั้นหน้าไปทางไหนครับ
อ้าวที่ชอบนะอย่างนี้
ถ้าลำบากไปทาง 30จะได้
แล้วฉันหาเวลาไหน
30 มากกว่า 10แสดงว่าอันไหนมากกว่ากันครับ ส่วนมากกว่าใช่ไหม เพราะอะไรลูก
ที่พูด
เพราะ
42นั่นเลย42 นี่
30 เนี่ยมันมากกว่า10
นะ
ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็จะได้เพราะเศษ30ส่วน100มากกว่าเศษ 10 ส่วน
ปีของเราบอก
100ออมสินไม่
บอก
ทำอย่างอื่นเลย
42
นะครับอันนี้กรณีที่หนึ่งคือตัวส่วนเท่ากัน
แล้ว น้องบอกว่า
นะครับ
มันบอก43
ถ้าตัวส่วนเท่ากันเอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกันเลย
เป็น แม่ 42บอก เขาบอกว่าตอนนั้น
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งกรณีครับ
เขาบอกว่า ถ้าวันหวยออกแต่ต้องรีบเปิดเช้าๆนะถ้าแกปิดอย่างเงี้ยเงินไม่ไหลเข้านะ ตอนนั้นบอกว่าช่วงเนี้ยขายเข้า
พื้นที่ทำสวน
หวยอีกก่อน28 เนี่ย
นะพื้นที่ทำสวนกับ
ต้องเปิดไว้เลยเขาบอก
ขุดบ่อเลี้ยงปลา สองอันนี้เปรียบเทียบกัน
ค่ะ
ปรากฏว่าตัวส่วนมันเท่ากันไหมครับ ตัวส่วนเท่ากันไหมเนี่ย
ไม่เท่ากันค่ะ
กับ100เท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน ทีนี้จะเปรียบเทียบเศษ30ส่วน100กับเศษ15ส่วน50ยังไงครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือตัวเศษทั้งสองตัวเนี่ยสองจำนวนเนี่ย
อืม ไหนหมดเขียว
มันมีตัวส่วนเท่ากันไหมครับ
นะ
ส่
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
ไม่มีค่ะ
วนตัวส่วนเท่ากันไหมครับ ตัวส่วนเท่าหรือไม่เท่าครับ
ไม่เท่าครับ
เท่ากัน เศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน
อืม
แล้วจะทำยังไงให้มันเท่ากัน
ไม่รู้สึกไม่เท่ากันค่ะ
ทำยังไงให้เท่ากัน จำได้ไหมครับ
โอ้โห
เออ
ส่วนไหนมันเท่ากัน
หาร
คูณป่ะ
ลองนึกย้อนกลับไปที่เราเรียนมาสิครับ เศษส่วนที่เท่ากันเราทำยังไงได้บ้างครับ
ได้ไหมเนี่ย
ทำได้ไหมเอ่ยเศษส่วนที่เท่ากันเราทำยังไงได้บ้างครับ
นะ เศษส่วนที่เท่ากันทำยังไง
เท่ากันโดยการ คูณ
การหา
ได้ไหมเอ่ย
การ
สองเศษส่วนที่เท่ากันโดยการ
คูณได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะทำ50กับ100ให้มันเท่ากันเนี่ยเราทำได้กี่วิธีครับ สองวิธี หนึ่งก็คือทำให้มันเท่ากับ
โอ้โห
ทำ50ให้เป็น100ใช่ไหม เราจะทำ50ให้เป็น100เนี่ยมัน ต้องเอามาคูณหรือมาหารครับ
คูณค่ะ
คูณเราจะเปลี่ยน50ให้เป็น100มันมากขึ้นถูกไหมเราต้องคูณคุณนุชจะหลับแล้ว
ไปไว้
เราต้องคูณเพราะนั้น5คูณอะไรได้
ไม่ 11 ป่ะ
50คูณอะไรได้100ครับ50คูณ2
สอง
สองครับ
เพราะนั้นนำ2ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษ15ส่วน50ก็จะได้ เศษ 15 คูณ
30 ส่วนร้อย
2ถูกไหม เศษ 50ส่วน
ไม่ต้อง
คูณ2ถูกไหมครับเห็นไหม มันต้องคูณทั้งตัวเศษและตัว
และตัวส่วน
ส่วนครับ
ก็จะได้เศษ30ส่วน 100
ส่วน 100ใช่ไหมลูก
ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับ เท่ากันแล้ว พอเท่ากันแล้วเราเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันครับ เอาตัวไหนมาเปรียบเทียบกันครับ
ตัวเศษ
ตัวเศษมาเปรียบเทียบกันปรากฏว่ายังไงลูก30กับ30
เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
นั่นหมายความว่า พื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลากับทำสวนเนี่ยมัน
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
กัน ใช่ไหมจ๊ะ จะได้เศษ30ส่วน100เท่ากับเศษ15ส่วน50ดังนั้นแบ่งพื้นที่ทำสวนเท่ากับแบ่งพื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลา มาดูอีกครับ ทีนี้มาดูพื้นที่ทำสวน มากกว่าหรือน้อยกว่าปลูกข้าว เศษ30กับ เศษ3ส่วน10กับเศษ30ส่วน100ตัวส่วนเท่ากันไหมลูก
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
ไม่เท่า เราต้องทำให้มันเป็นยังไงกันก่อนครับ
แต่ไม่เท่ากันแน่ ต้องทำให้เท่าก่อน
เท่ากัน โดยเราจะเปลี่ยนอะไรเป็นอะไรดีลูกระหว่างเปลี่ยน10เป็น100กับเปลี่ยน100เป็น10
10เป็นร้อย
เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเป็นสิบค่ะ
ร้อยง่ายกว่าใช่ไหมเพราะมันเป็นการคูณ หารมันยากกว่าใช่ไหมจ๊ะ คูณจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน10ให้เป็น100เพราะนั้นหาตัวมาคูณ10แล้วได้100 10คูณอะไรได้100ครับ
10
10คูณ10เราก็จะได้
100
เศษ3คูณ10ส่วนด้วยเศษ10คูณ10คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน
ส่วน
จะได้เท่าไหร่ครับ
ได้เท่ากับ30ส่วนร้อย
เศษ30ส่วน100
100
ครับ
ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับ
เท่ากันแล้วครับ
เท่ากันครับ
เท่ากันแล้วถูกไหมพอเท่ากันพิจารณาตัวไหนครับตัวเศษหรือตัวส่วน
พิจารณาตัวเศษ
ตัวเศษค่ะ
ค่ะ
ตัวส่วนลูก
มันเท่ากันแล้วเราก็ต้องไปดูที่เศษ
ตัวเศษเป็นยังไงกันครับ
ตัวเศษค่ะ
เท่ากัน
เท่ากันอีกแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเศษ30ส่วน100เท่ากับเศษ3ส่วน10มันเท่ากันเท่ากันกี่อย่างแล้วเนี่ย
สองอย่าง
1 2
สาม
3เท่ากัน3พื้นที่
เรียนทุกวันแล้ว เมื่อกี้ถามพี่เลยพี่ได้ข่าวว่าเขา เข้าใจไหมเนี่ย
ทีนี้ครับถ้าต้องการเปรียบเทียบเศษ5ส่วน12กับเศษ2ส่วน3ต้องทำยังไง
เดี๋ยวมันเรียนแน่
น้องคนสวยเสื้อเหลืองนี้บอกว่าเขียนรูปแสดงจำนวนทั้งสองจำนวน แล้วเปรียบเทียบจากรูป เศษ5ส่วน12เขียนรูปทำได้แบบนี้ ส่วนเศษ2ส่วน3ทำได้แบบนี้เปรียบเทียบจากรูปอันไหนมากกว่าลูก ส่วนที่ระบายสี
ระบายสี เศษห้า ตัว
ที่ไหนเหรอ
ส่วนที่ระบายสีอันไหนมากกว่าครับ
ที่ผมไม่เห็น
เอาดูไม่ออกเหรอ
เศษ5
เศษ5ส่วน12ระบายสีมากกว่าเหรอครับ
เศษ2ส่วน3
เนี่ยหนูดูสิไอเศษ5ส่วน12มันระบายแค่ตรงนี้โอ้ย
เนี่ยส่วนห้าสมมติห้าแล้วเขาระบายสีไปสามอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือว่าง
เนี่ยส่วนที่ระบายสีอันไหนมันระบายมากกว่ากัน
เศษ2ส่วน3
เศษ2ส่วน3ระบายมากกว่าถูกไหมแสดงว่ามันต้องอ้าไปทางไหนครับ
เศษ2ส่วน
สอง
ทางเศษ2ส่วน 3ดูแค่รูปผมจะดูไม่ออกเลยเนี่ยตัด
นี่ก็เหมือนอย่างเงี้ยเนี่ย ไหน มันจะนั่งอ้าปากไปทางไหน
สังเกตส่วนที่ระบายสีมันมากกว่าก็แสดงว่ามันมากกว่า
เออไม่เท่ากันเนี่ยคือหมายถึงช่องเท่ากัน
เศษ 2ส่วน 3อันนี้ครับ
ระบายสีไม่เท่ากัน
อันนี้ข้ามเลย สาวเสื้อฟ้าบอกว่านำ4ไปคูณเศษ2ส่วน3ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพื่อให้เศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนเท่ากันเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
ประเทศคุณหลุดหรือเปล่าคะหน้าจอคุณเป็นสีดำอะค่ะ
ส่วน 3เนี่ย คูณ
มันเขียนได้ไหม
4 และตัวส่วนได้เท่ากับเศษ8ส่วน12ตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับแล้วเปรียบเทียบตัวเศษ8กับ5ไหนมากกว่าครับ8กับ5ไหนมากกว่า
8ค่ะ
เปรียบเทียบตัวเศษ ของทั้งเศษและส่วนทั้งสองจำนวนเท่ากับจะได้5น้อยกว่า8นะครับเพราะฉะนั้น เศษ5ส่วน12น้อยกว่าเศษ2ส่วน3นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับทำยังไงเอ่ย ทำตัวส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ทำตัวส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ ทำให้กับเท่าไหร่ดีครับ4กับ20ทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่ดีครับ
20
20เพราะมันเป็นการคูณมันจะง่ายถูกไหมถ้าหนูเปลี่ยน20ให้เป็น4มันต้องเอามาหารยาก และหารไม่ได้ด้วยถูกไหม เพราะนั้นต้องใช้วิธีการคูณ ก็หา4คูณอะไรแล้วได้20
ห้าครับ
ห้าค่ะ
จะได้
4 5ค่ะ
เห็นไหมครับเท่ากับเศษ30ส่วน20ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังเนี่ย
เข้าไปแล้วครับ
เท่ากันแล้วเปรียบ
เท่าแล้วค่ะ
ครับ
ส่วน
เปรียบเทียบตัวเศษหรือตัวส่วน
ส่วน
เปรียบเทียบตัวไหน
ส่วน
เปรียบเทียบตัวไหน
เศษ
ทำส่วนให้เท่ากันแล้วเปรียบเทียบตัวเศษ
เท่ากัน แล้ว เปรียบเทียบตัวเศษ
การเปรียบเทียบเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันแล้วเปรียบเทียบตัว
เทียบที่เศษเศษคือตัวไหนตัวบน
เศษ ส่วนมาเปรียบเทียบกันมันก็เท่ากันเนี่ย
ใช่เพราะเราทำส่วนให้เท่ากัน
ตัวเศษตัวบน ตัวบนตัวไหนมากกว่าระหว่าง24กับ30 30มันมากกว่า30มากกว่า24เพราะฉะนั้นจะได้เศษ30ส่วน20มากกว่าเศษ24ส่วน20หรือเศษ6ส่วน4มากกว่าเศษ24ส่วน20เพราะนั้นสำคัญคือตัวส่วนมันต้องเท่ากันก่อน เห็นภาพออกไหมครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วค่อยเอาตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน
เนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนกัน เราจะทำให้เท่ากับ20เอาอะไรดีนะ เข้า2มาคูณ ถูกปะ2 7ก็ได้14ตรงนี้ก็เป็น 2
ทีนี้เปิดหนังสือเรียนหน้า 33
30 เป็น20อันนี้น้อยกว่าตัวนี้ เข้าใจปะ ถูกปะ
เปิดได้ยังโหลดหนังสือเรียนหน้า33
แล้วค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
ที่มาดูข้อ1ครับดูไปพร้อมๆกัน
งงเลยงงนี่
ตัวส่วนเท่ากันหรือยังลูก
งงนะทำไม่ได้
ยังไม่เท่ากันเราต้องเปลี่ยน ตัวส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนส่วน
20
กับ 20 ครับ
ทำยังไงครับ
คูณ
เอาอะไรมาคูณ
เอา4เอา10เอา2พูดผิดเอา 2
ขออนุญาตสุ่มแล้วกันครับ
2 2มาคูณเนี่ยก็เท่ากับ20แล้วนะ
ไอ้
นภัสกร
ใช่ หัวไอ้ ทำยังไงครับ เอาจำนวนไหนมาคูณ ทำยังไง
ก็ต้องเอา
จะทำยังไง
ทำส่วนนี้
จะเท่ากับ20
ให้เท่ากับตัวนี้ถูกไหมครับ ก็เอาอะไรมาคูณ
เอาอะไรมาคูณ
อะไรคูณ10แล้วได้20
จาก10ทำให้เป็น20ต้องเอาอะไรมาคูณครับ ทำ7 ส่วน 10ให้มีตัวส่วนเป็น20โดยนำจำนวนไหนมาคูณครับ
เข้าใจไหมลูก
นำจำนวนไหนมาคูณ2
เอา 2มาคูณนี่ไงทำแบบนี้
นะครับก็จะได้เศษ 7คูณ2ต้องคูณตัวเศษเท่ากับ14ส่วน20ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังครับ
ตัวส่วนเท่ากันยัง
เท่ากัน
เท่ากันแล้วครับ
เปรียบเทียบตัว
เศษครับ
เศษระหว่าง 9กับ14อันไหนมากกว่ากันครับ
บ้าน
14ครับ
14มากกว่าเพราะฉะนั้นอ้าไปทางไหนครับ
เป็น14ครับ
14
อ้ามาทางนี้ ถูกไหม
เปิดไมค์ป่ะเปิดไมค์ ไม่พูดอยู่คนเดียว
นี่คือตัวอย่างครับดูไปเลย ลอกไปครับดูไปเอาไว้ทำเป็นการบ้าน อันนี้คือตัวอย่างนะจ๊ะ
ไปทั้งป.4 แล้วก็หลัง
ได้ไหมได้ยังได้ยัง
มันไม่ถอดรองเท้าอ่ะ ถอดปลั๊กได้ปะ
เพิ่งชาร์จไป